สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับสาวสีชมพูอีกเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวสีชมพูพามาหาหม้องตกปลาค่ะพามาเลาะหาหม้องตกปลาค่ะ ไปจอดสองหม้องสามหม้องคนตกเต็มแล้วค่ะก็เลยบ่อยู่ตกค่ะหม้องที่เคยตกก็เลยมาเลาะหาหม้องตกใหม่ มาสวยค่ะมาสวยมาบ่ายแล้วคนหลายแล้วอากาศดีคนก็ออกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองหนาวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่เมืองหนาวคันยามแดดมาคนก็แล่นใส่แดดฮ้ายก็พ้อทองคำพู้นล่ะค่ะเห็นแดดคนนั่นอยู่เมืองหนาวอะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะก็เลยก่อนที่ตกปลาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องค่ะเพิ่งมาหาได้หม้องตกแล้วล่ะค่ะเนี่ยเพิ่งย่างเข้ามาหม้องนี้หม้องตกครั้งแรกแต่ก็บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ค่ะเพราะตรงริมจั่งซี้มันน้ำมันตื้นเนาะมันหนาวคันมันเย็นอากาศมันเย็นอยู่ปลามันก็อยู่หม้องน้ำลึกเนาะพี่น้องเนาะ ตกนำฝั่งจั่งซี้ก็พอได้อยู่พี่น้องแต่ก็บ่ได้หลายคือยามออกเรือค่ะ คันออกเรือนี่สิได้หลาย โอ้ยแฟนตกก่อนแล้วได้มาโตบักใหญ่พี่น้อง
Torsk.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว vänta lite vänta lite Komมา Kom มา โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง ได้โตบักใหญ่พี่น้องเบิ่งได้ปลาทอดโตบักใหญ่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง Ikke come so close แซะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโตบักใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนางไปตกอีกฝั่งหนึ่งนางเอายางมาอ้าง ตัวใหญ่อีหลีค่ะเบิ่งสิบ่ใหญ่บ่เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะโตใหญ่ You think how many kilo?
Three,
Three?
four, three, four.
อุ้ยโตบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย Up.
Up what?
Where we can put is that one? We not bring the box in the car.
Yeah. Put it on here.
โอ้ ตอนแรกเพิ่นนั่นมาฮอดก่อนนั่นย่างมาอันทางนี้ก็ย่างรอหาหม้องตกอยู่เพิ่นได้เพิ่นเพิ่งไปโยนเบ็ดบ่ได้ถึงนาทีเด้พี่น้องเพิ่นได้มาแล้ว เพิ่งบอกพี่น้องว่าเพิ่นสิได้ปลาบ่น้อมื้อนี้สิพากันได้ปลาบ่น้ออยู่ โอ้ นั่นล่ะค่ะตัวบักใหญ่เลย Be careful นะ Don't give them back on the water <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ปลาแล้วค่ะ นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศหม้องตกปลาบรรยากาศดีบ่พี่น้อง แม่น้ำภูเขา เมืองนอร์เวย์น่ะธรรมชาติค่ะ ทางนี้ค่ะแต่ย่างเลาะหาหม้องสิตกอยู่ว่าเจ้าของสิตกใดคุณพ่อบ้านเลาย่างไปตกทางพู้นคราวเดียวเลามาได้เอาปลามาแล้วค่ะ เลาเพิ่งย่างไปเดะนึกว่าเลาทันได้หาหม้องตกได้ เลาได้กลับมาแล้ว นี่ล่ะค่ะหม้องตกปลา คันหมู่พาเอาเรือออกมาก็ได้ไป พี่น้องพี่น้องเห็นสะพานตรงนั้นบ่พี่น้อง สะพานหม่องรถแล่นอยู่พู้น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  สะพานตรงนั้นน่ะยามซัมเมอร์เนี่ย มันสิมีรถบ้านมาจอดเต็มเด้พี่น้อง คนมาจากทางสวีเดนเดนมาร์กกับทางเยอรมันน่ะพี่น้อง เขาเจ้ามา แคมปิ้งกันเนาะมาเป็นรถบ้านเนาะรถเขาเจ้าก็มีห้องน้ำห้องนอน ห้องครัวเขาเจ้าก็มาจอดแคมปิ้งกันแล้วก็มาตกปลากันมื้อนี้หม้องสะพานนั้นคนก็ตกปลาหลายเด้พี่น้อง เกือบ10คนได้พี่น้องวังมาน่ะตรงหั้นน่ะ แต่ว่าสาวสีชมพูบ่เคยตกหม้องหั้นเด้พี่น้อง แฟนบ่มักเลาว่ามันเสียงรถแล่นตลอดมันเสียงดังเลาบ่มักเสียงดัง ก็เลยพากันตกแต่จั่งซี้ล่ะเข้ามาตกทางใน รถมันค่อยบ่มีเสียงดังแล้วก็ตรงนั้นมันสูงนำพี่น้องคันได้ปลามันก็ดึงขึ้นยากนำเดะเทิงสะพานเนาะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาตกปลานำกันเด้ม่วนอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย สาวสีชมพูนี่มักหลายมาตกปลาเนี่ย เข้าป่า กับลงทะเลนี่มักแรงค่ะพี่น้องว่าแต่ผู้ใดชวนนี่โอ๊ยบ่ต้องคิดเลยค่ะ แล่นนำแล่นนำรถค่ะ ขอให้ชวน เรื่องไปตกปลากับ เข้าป่าเก็บเห็ดน่ะค่ะ
Pick up the box.
ยะ เลาสิไปเอากล่องมาใส่ปลาพี่น้อง พากันบ่ได้เอากล่องลงมานำเอากล่องไว้ในรถ เพราะว่าบ่แน่ใจว่าสิยังมีปลาบ่หั้นนะ โอ๊ยตกปลา มื้อแรกของปีหมานแล้วพี่น้องเอ้ยได้ปลาโทโตบักใหญ่แล้วพี่น้อง แต่ว่าข้อยคือขี้คร้านเฮ็ดแท้มันโตใหญ่มันเฮ็ดยากข้อยบ่มักปลาโตใหญ่มันเฮ็ดยากแหมพี่น้อง ตัวน้อยๆมันค่อยเฮ็ดง่ายเนาะตัวใหญ่แล้วมันเฮ็ดยาก ปลาหลายอยู่เนี่ยพี่น้องเอ๋ย ข้อยน่ะมันไปตกปลาแต่ว่าข้อยขี้คร้านขี้คร้านเฮ็ดปลาเดะพี่น้องเอ๋ย มันขี้คร้านอีหลีเดะยามเฮ็ดปลาคั่วปลาคิดฮอดแต่อีแม่อยู่บ้านเดะเนี่ยเลาคั่วปลาดี ยังว่ายามว่าแต่ตกปลาได้ แม่นแท้ยามปลามักคะเลียวเด้อพี่น้องเอ๋ยปลามักคะเลียวนี่สุดยอดเลยเด้อหลายคักหลายแน่ ใส่หย่อนเบ็ดพวงลงไปนี่ขึ้นมาเทื่อละ4โต5โต6โตพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าข้อยมาอยู่นี่เข้าปีที่4ไปตกปลา2ปีแรกปลามักคะเลียวก็มีอยู่แต่ว่ามันต้อง ขี่เรือนำมันฝูงมันเนาะพี่น้องคันมันมาเป็นฝูงฝูงมันนี่เป็นหมื่นๆโตเป็นแสนๆโตพู้นเดะพี่น้องบ่แม่นเว้าโพดอีหลีบ่ได้เว้าโพดเดะมันอีหลีเดะพี่น้อง ข้อยอยากให้หมู่เจ้ามาเห็นมันอีหลีข้อยบ่ได้เว้าโพด มันหลายอีหลีหย่อนลงไปอะ แต่ว่าปีกายนี่ล่ะคักแน่โพดโพอีหลี ปีกายนี่บ่ต้องขี่เรือนำค่ะ ไปจอดจกหม้องเดียว ไปตกชั่วโมงเดียวได้200กว่าโตพี่น้อง ขึ้นมาทีละ4โต5โต6โตพี่น้องเอ๋ย ข้อยเอามาเฮ็ดหยังว่าติปลามักคะเลียวข้อยตกมาหลายๆพี่น้องข้อยก็มาอบไว้แหน่เฮ็ดปลาแดดเดียวไว้แหน่แล้วข้อยก็เอากลับเมืองไทยไปฝากพี่ฝากน้องทางเมืองไทย ข้อยอยากขนไปให้ได้หลายๆพี่น้องเอ๋ยแต่มันเอาไปบ่ได้เนาะน้ำหนักมันเกินตลอดล่ะพี่น้อง ยามไปข้อยก็ขนปลาไปแหน่ ข้อยก็ขนนั่นปลามัคเคเรลนะไปพี่น้อง ปลาซาบะเนาะบ้านเราน่ะ เออ ปลาซาบะบ้านเราเอิ้นปลาซาบะล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็อั่นเห็ดจั่งซี้ ข้อยต้มไป แต่ก่อนนี่ข้อยต้มไป เอาไปฮอด เอาไปบ้านน่ะ พี่น้องข้อยก็มักหลาย มันก็กรอบ มันก็หวานเนาะพี่น้อง ยำกรุบกรุบ เห็ดอยู่นี่มันดอกใหญ่เด้อพี่น้อง ห่าลางดอกใหญ่กว่าหน้าข้อยพู้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิพาเข้าป่าเห็ด ข้อยสิให้เบิ่งดอก โอ้ย แดด นะพี่น้อง โอ้ย ข้อยปวดแขนถือโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย อึบ ห่อข้าวมากินนำเด้อพี่น้องมาตกปลาก็ได้ ห่อข้าวห่อน้ำมากินนำ กะตาแนวกินข้อยพี่น้องเอ้ย ล่ะพี่น้องเอาขี้ออกไปแต่นี่เลยเด้อพี่น้องเฮ็ดปานเฮ็ดแล้ว เอาขี้ออกไปพร้อม พูดคนไปเอากล่องมาใส่ปลากำลังย่างมาเห็นบ่พี่น้อง กล่องสี่เหลี่ยมกล่องปิดฝาเทิงใหญ่ๆเด้อพี่น้องเวลาไปตกปลาต้องกล่องแบบซี้ไปเด้อพี่น้อง คันไปตกปลาออกทะเลต้องเอาใหญ่กว่านี้อีกค่ะพี่น้องเอ้ย คันลงเรือน่ะแฮ่งได้หลาย เอาพี่น้องเดี๋ยวข้อยไปตกปลากันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อค่อยมาพ้อกันใหม่ อันสาวสีชมพูสิลาไปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ